สวัสดีจ้าพ่อพี่น้อง
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มาเด้อจ้ามากิน ตำซั่วผักลวกนำกันจ้า ตำแบบ baby นะคะ baby take it <laughs> เด็กกินได้ค่ะ พูดผิดพูดพูดถูกไปแล้ว
เอ้ยผัก
อืม อืม อร่อย พริกสามเม็ดนะคะ
อร่อยไหม
อร่อยมาก กินกับผักก่อน น้องอินมีผักบุ้งลวกด้วยนะ
ค่ะ
อืม ห่อผัก อุ้ย เส้นตก นี่ค่ะ อืม แซ่บมาก ต่อไปเราจะไม่ไม่ได้กินตำเผ็ดๆแล้วมั้ง เพราะว่า ตำไม่เผ็ดก็อร่อยนะคะ
อืมไม่เผ็ดก็อร่อย
อืม เส้นยาวๆจ้ะ อืม แซ่บ พันเส้น
นี่แม่ดูสิคะ ชิ้นยาวมากเลย
อืมยาวมาก อืม น้องอินกินผักบุ้งลวกหรือยัง
กินแล้วค่ะ ตรงตอนที่แม่ดูไม่เห็น
เหรอคะ ตอนไหนแม่บิวไม่เห็น
เอาลืมไปว่าแม่ดูก็เห็นแล้วนี่คะ จะกินให้ดูอีกครั้งหนึ่งก็ได้ค่ะ
อืม อื มากินให้ดู